สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับม.แมว Channel ค่ะ หลังจากบ่ได้พ้อกันมื้อหนึ่งนะคะ มื้อวานนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินค่ะ มื้อนี้สิตำบักหุ่งค่ะ ไปโลตัสมาค่ะ เมื่อกี้นี่ ไปโลตัสมาฮ้อนฮ้อนแดดค่ะ แดดค่ะ ขากลับฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ ไปโลตัสไปจ่ายค่าโทรศัพท์มา ใส่รายเดือน ที่แรกรายเดือนเพิ่นบอกว่า ให้ไปจ่าย 6 เดือนจ่ายรอบบิลหนึ่งครั้งก็ได้ เพิ่นว่า มันส่งข้อความมาเนาะพี่น้อง โอ๊ย 6 เดือน ฉันก็ตายแต่ว่า คือจั่งทรงมันหนัก ผมไปจ่ายเป็นเดือนๆ ไปแล้วก็แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยกลับมาก็เลยแวะซื้อบักหุ่งมาตำค่ะพี่น้อง ไปกินตำบักหุ่งค่ะ ซื้อข้าวเหนียวมา 20 บาทนะคะ ตำบักหุ่ง ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณจากใจจริงด้วยนะคะ มื้อนี้ก็บ่ายแล้วค่ะ ฮ้อนแดด มื้ออื่นสิได้เข้ากรุงเทพฯค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยซักผ้าไว้ทางนอกค่ะ ก็เลยเฮ็ดเวียกไว้ก่อนค่ะ ก่อนสิไปทางอื่นนะคะ มันเป็นวันหยุดนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์ คือราชการนี่ล่ะ นี่ค่ะ หมากหุ่งค่ะ ซื้อหมากหุ่งมาหน่วยหนึ่งนะคะ ว่าสิสับ ปอกหน่วยนี้ ว่าสิสับหน่วยนี้ มาเปิดตู้เย็นก็เลยมาพ้ออีกเคิ่งหนึ่งอยู่ในตู้เย็น ก็เลยสิ เฮากินเคิ่งนี้ก่อนมันเบิดนะคะ กินให้หมดเป็นลูกๆ ไปก่อนนะคะ สับเลยค่ะ ได้ไฟมาแล้วค่ะ ขาวจ้าสว่างนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ เฮามาเริ่มตำบักหุ่งกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เอาหมากพริกลงก่อนค่ะ นับใส่เลยค่ะ อายุเรามีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะคะ จะได้อร่อยค่ะ ใส่ตามอายุค่ะ ที่แรกว่าบ่ใส่หลายนะคะหมากพริก บัดทีนี้ก็เลยมาเปลี่ยนใจนะคะ ใส่ตามอายุค่ะ 2 4 6 7 8 9 10 11 สิใส่ 12 หน่วยค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ถ้าเอาผงชูรสลงไปจักหน่อยนะคะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไปนิดนึงค่ะ อายิโนโมโตะพลัสนะคะ จั่งสิบ่ได้กระเด็นค่ะ อย่าตำแหลกเด้อค่ะเพื่อนๆ มันสิเผ็ดค่ะ นี่ค่ะตำแค่นี้พอค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องให้มันแหลกมากนะคะ ไม่ แบบที่นี่ อันนี้ปลาร้าค่ะ ปลาร้าต้มสุก ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้า เขย่าก่อนนะคะ ควรเขย่าก่อนดื่มค่ะ ใส่ลงไปนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ไว้หอมค่ะ แล้วก็ผงชูรสดูค่ะ อายิโนโมโตะพลัสนะคะ ใส่ลงไป มะนาวนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยค่ะ ใส่มะนาว กระเบิงเม็ดมานำเลยค่ะ เม็ดมันตกลงไปเดี๋ยวพี่น้องไปลงเผลอกินเม็ดมันสิขมค่ะ ใส่มะนาวหนึ่งลูกค่ะ มะนาวหนึ่งลูกแล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศ อย่าเอานิ้วมือเจ้าของลงน้ำด้วยค่ะพี่น้อง มะเขือเทศนะคะ ลงไปเลย อันนี้ใบผักแป้นด้วยค่ะ เพื่อความอร่อยนะคะ แบบกุ้ยช่าย ใส่ลงไปเลยค่ะ เฮาสิบ่เฮ็ดผักแกมนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนัวๆหอมๆ อันนี้คือ เราจะเอาใส่ลงไปในครกนิดนึงค่ะ หนังยางค่ะ เพื่อเห็นหนังยางไหมคะ ปลาหมึกค่ะพี่น้อง ปลาหมึกที่ซื้อมาจากร้านอาหารแช่แข็ง โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง ถืกกลิ่นปลาแดกหอมบ่คะ พี่น้องอยู่ทางบ้านหอมฮอดหน้าจอพุ้นบ่คะ หอมออกไปนอกจอไหมคะ หอมมากเลยค่ะ ซิมเบิ่งค่ะ เห็นบ่พี่น้อง พอดีเลย ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะ อันนี้เอาลงพื้นวางก้นจานค่ะ ปลาหมึก เห็นว่าหลายอีกแล้ว ว่าจะบ่กินหลายนะคะ ก็ได้หลายคือเก่า เต็มจานเหมือนเดิม เป็นจั่งใดคะพี่น้อง หน้าตาเป็นตากินบ่คะ อร่อยค่ะ ชิมมันก่อนค่ะ เอ้ย นัวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปพี่น้อง บัดนี้ไปกินข้าวค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งกันแล้วแล้วนะคะ มาพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ ส้มตำยั่วๆ นะคะ แซ่บๆ เลยค่ะ ใส่ปลาหมึกนำค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินข้าว พี่น้องได้หยังกินเที่ยงเนาะค่ะมื้อนี้ ผักเฮามีผักกระถินนะคะ แซ่บค่ะ ถั่วพูค่ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักหอมเปรย์บ้านเฮานะคะพี่น้อง อันนี้มีใบบัวบกด้วยนะคะ แก้ช้ำในค่ะ จะไปสั่งจากไสมาล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากกิน เห็นมันงามก็เลยอยากได้ กินบ่เบื่อค่ะ แม่นตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นะคะ เดือนหน้าก็ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย ออกพรรษาลาพระเจ้า อยากกินข้าวเหมานะคะพี่น้อง หน้าออกพรรษามีข้าวเหมานะคะ บ้านเฮา อร่อยค่ะ บ่อ้วนดอกค่ะ กินแต่หมากหุ่งซื่อๆ เนาะ ก็มื้อนี้ว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้วค่ะพี่น้อง ข้อยเมื่อย บัดแล้วก็เคยเฮ็ดแล้วอดบ่ได้ค่ะ ไปเห็นกฎระเบียบของ YouTube แล้วก็เมื่อยแล้วก็ท้อนะคะ แต่คิดไปคิดมาเราก็บ่ต้องไปคิดใส่จุดนั้นบ่ต้องไปคิดใส่แต่ว่า เออเราบ่ต้องไปคิดใส่ว่า เออ ฉันจะต้องได้มีเงินเท่านั้นเท่านี้นะ จากรายได้จาก YouTube ฉันต้องมีผู้ติดตามเท่านั้นเท่านี้นะ คิดไปคิดมา เออ บันทึกความทรงจำเจ้าของนะคะ แชร์ประสบการณ์ให้เจ้าของให้ผู้อื่นเบิ่งนำเนาะค่ะ ก็เลย เออตำบักหุ่งอีกคือเก่าก่อนนะ ถ้าไปคิดแต่ว่ายามใดสิผ่านกฎยามใดสิผ่านกฎเมื่อไหร่ฉันจะผ่านกฎจั่งซี้เมื่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเคยคิดแล้ว กว่าสิผ่านกฎ YouTube ก็บ่แม่นง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง กว่าจะมีผู้ติดตาม 1,000 ครบผู้ติดตาม 1,000 คน และกว่าจะมียอดการรับชม 4,000 ชั่วโมง ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะคะ ก็เลยปล่อยวางปล่อยผ่านค่ะ แต่กี้ก็คิดอยู่นะนะคะ ตอนแรก โอ้ยฉันต้องมีรายได้ ฉันต้องมีรายได้จาก YouTube นะคะ เดือนละ1,000 2,000ฉันก็สิเอาจั่งซี้เดือนละ400-500ฉันก็เอา แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเพื่อนๆยอดวิวยอดซับก็เพิ่มขึ้นลดลงเป็นเรื่องปกตินะคะเราก็บ่สามารถไป control ผู้ใดได้ว่า เจ้าห้ามยกเลิกติดตามข้อยนะเราบ่สามารถไปบังคับเขาได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นมักเพิ่นก็สิติดตามเพิ่นบ่มักก็นั่นเพิ่นบ่ได้ติดตามก็แล้วแต่เพิ่นนะคะเพิ่นก็กดเข้ามาเบิ่งให้เราแล้วก็ยังดีแล้วค่ะที่เพิ่นยังกดเข้ามาเบิ่งนะคะค่ะ เมื่อกี้นี่คุณพี่หน่อยโทรมานะคะ แต่ว่าบ่ได้รับค่ะพี่น้อง ตั้งอันกล้องถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวกินเบิดนี่สิโทรกลับไปค่ะ สงสัยเอิ้นกินตำบักหุ่งอีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ อย่าฟ้าว กินทางนี้แล้วซะก่อนค่ะทางนั้นจั่งกินค่ะ อื้อหือ จำได้ว่าข้อยเผาหน่อไม้ค้างไว้อยู่พี่น้อง เขาบอกข้อยไปเคี่ยนหน่อไม้ สิได้ไปเคี่ยนหน่อไม้ อัน คั่วใส่ใบยะนางไว้ค่ะพี่น้อง น้ำยะนาง ไว้ซุปเนาะ คลิปนี้ก็สิขอเบรกส่ำนี้ไว้ซะก่อนนะคะพี่น้อง สิฟ้าวกินแล้วค่ะ สิฟ้าวไปเคี่ยนหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะ เคี่ยนหน่อไม้นะคะ คั่วใส่น้ำใบยะนางค่ะ ว่าเฮ็ดแนวใดนะคะ เคี่ยน อันภาคกลางรู้จักบ่คะ เคี่ยนหน่อไม้ เขารู้จักเคี่ยนหน่อไม้บ่คะ พี่น้องภาคกลาง แต่ละพื้นที่เนาะ ใช้ภาษาบ่คือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปเคี่ยนหน่อไม้ให้เบิ่งนะคะพี่น้อง แต่ว่าคลิปอันกินตำบักหุ่งมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ พี่น้องเข้ามากะฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ค่ะ ช่อง ม.แมว Channel นะคะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ